สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ผม Top Technique of Life ขอมานำเสนอเกี่ยวกับการตอนกิ่งต้นไทรเกาหลี ซึ่งต้นไม้ชนิดนี้หลายๆครอบครัวชอบนำไปทำรั้วบ้านหรือนำมาปลูกประดับบ้านเพื่อความสวยงามนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการตอนกิ่งมีดังนี้นะครับ 1 คือกากมะพร้าวละเอียดแช่น้ำมาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ มีดปลายแหลมไว้สำหรับควั่นนะครับ เคเบิลไทหรือเชือก แล้วก็น้ำยาเร่งราก สำหรับขั้นตอนการทำลำดับแรกเราก็ต้องเลือกกิ่งที่ค่อนข้างแข็งแรงสมบูรณ์ อย่าไปเลือก กิ่งที่เหี่ยวแห้งหรืออ่อนจนเกินไป พอเราเลือกได้แล้วเนี่ย ทำการเคลียร์กิ่งที่กีดขวางการตอนของเราออกให้หมดก่อนนะครับ คือก็ตัดออกไปให้หมด กิ่งไหนที่ไม่เกี่ยวก็ตัดไปเลยนะครับ พอเคลียร์กิ่งเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำการควั่นเลยนะครับ ด้วยการ ปลอกเปลือกไม้ของกิ่งมันก่อนนะครับ เปลือกนอก โดยการ ใช้มีด ขวาน รอบกิ่ง ทั้งบนและล่าง ระยะความกว้าง ก็ประมาณ 2-3 เท่าของกิ่งนะครับ สมมติว่ากิ่งเนี่ยมันมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เซน เราก็ ปอกเปลือกให้อยู่ที่ประมาณ 2-3 เซนครับ ไม่ฟิกมากนะครับ ไม่ซีเรียสตรงนี้ แต่ที่สำคัญคือเราจะต้องขูด ท่อน้ำเลี้ยงออกให้หมดก่อน คือท่อน้ำเลี้ยงเนี่ย มันจะมีหน้าที่ส่งอาหารจากราก ขึ้นไปบริเวณ กิ่งบริเวณใบ ทีนี้ถ้าเรา ตัด ท่อน้ำเลี้ยงไม่หมดเนี่ย จะทำให้ ต้นไม้เนี่ย สามารถส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงได้ แล้วรากก็จะไม่ออก ตรงที่เรา ทำการตอนนะครับ เพราะนั้นเน้นย้ำตรงนี้นิดนึงว่า ควรจะขูดให้หมดนะครับ ควรจะขูดให้รอบ ขูดให้หมด ไม่ให้มีท่อน้ำเลี้ยงหลงเหลืออยู่นะครับ เมื่อขูดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทิ้งไว้ ประมาณ 30 นาทีนะครับ ระหว่างที่รอเนี่ยเราก็ไปขูดกิ่งอื่นก่อนนะครับ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วเราก็นำน้ำยาเร่งราก มาทาบริเวณ ที่เราจะตอนกิ่งนะครับทาให้รอบนะครับ เพื่อ ช่วยให้ต้นไม้เนี่ย เร่งการผลิตรากเพื่อ หาสารอาหาร ได้ไวขึ้นนะครับ เมื่อเราทำ น้ำยาเร่งรากเสร็จเราก็เอากากมะพร้าวละเอียด มาหุ้มบริเวณที่เราจะตอนกิ่งนะครับ หุ้มให้รอบนะครับหุ้มให้รอบเพื่อที่จะให้รากมันออก
ใช่
บริเวณที่เราหุ้มนะครับเราโดยใช้ cable tie หรือว่าเชือกก็ได้นะครับ
แน่น
แต่วันนี้ผมจะใช้ cable tie เพราะว่ามันสะดวกดีในการยึดตึง
จะใช้เชือกก็ได้
รัดสัก 3ที่นะครับ ต่อ1ตุ้มนะครับ แต่ถ้าตุ้มไหนเล็กๆก็2ที่ก็ได้นะครับแต่ เน้นว่าให้แน่น
ดูตำแหน่งเหมาะแม่งแล้วก็ดึง
เมื่อมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แค่ทิ้งไว้ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับเราก็ค่อยมาดูผลอีกครั้งหนึ่ง ล็อตนี้ผมก็จะชำไว้หลายกิ่งนิดนึงนะครับ ประมาณ6กิ่งนะครับ
หลังจากที่เราทำการตอนกิ่งต้นไทรเกาหลีมาแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ3 สัปดาห์ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าที่เราตอนไว้เนี่ยมันเป็นยังไงมาไปครับ
ครับเห็นไหมครับ ก็รากก็งอกแล้ว แต่เราก็ตัดไป ลงกระถางนะครับ นี่อีก2กิ่งต้นนี้ รากทะลุไปแล้วครับ
รากก็งอก สมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะเอากิ่งที่ตอนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ลงกระถางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการตัด
แล้วก็ตัดใต้ที่เราตอนนะครับ ตัดไปเลย
นะครับ รากออกพร้อมสมบูรณ์พร้อมปลูกทุกต้นนะฮะ นะครับต้นที่ตัดมาแล้วมันก็จะมีแผลตรงนี้นะครับยังไงเราก็ เอาปูนแดงทาไว้นิดนึงกันมันเน่าแต่ไม้พวกนี้มันทน ปูนแดงก็เหมือน ยาพวก เบตาดีนของคนนั่นแหละ กันมัน เกิด เน่าเกิดเชื้อราอะไรก็ว่าไป นะครับ เอาพอทาปูนแดงเสร็จ ก็ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะครับให้ปูนแดงมันแห้ง เสร็จแล้วเราก็เอาลงกระถาง ปูนแดงแห้งนะครับเราก็มาเตรียมวัสดุปลูกทีนี้ก็ใช้ดินร่วน ดินปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็กากมะพร้าวผสมผสมกันไปเมื่อครบ30นาทีแล้วนะครับเรา แกะไอ้นี่ก็ค่อยๆแกะแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันจะกระทบราก ดูตัดตรงที่ไม่มีรากเลยครับ ก็เราก็เอาไปลงดิน จัดให้อยู่กึ่งกลางกระถางนะครับ ต้นเล็กๆก็ลงกระถางเล็ก เดี๋ยวนะ
ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตอนกิ่งถึงการ ปลูก
ง่ายๆนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการตอนกิ่งต้นไทรเกาหลีก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองเอาไปทำดูได้นะฮะ สำหรับ การตอนกิ่งต้นไทรเกาหลี ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับช่อง Top Technique of Life ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ